ผมมี 12 วิธีในการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนโดยไม่เป็นอันตราย และก็ไม่โยโย่ด้วยนะครับ โดยคุณจะต้องทำให้ถูกวิธี ถ้าทำได้ คุณจะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างแน่นอน และผมขอรับรองว่าวิธีที่จะแนะนำนี้ไม่เป็นอันตราย และไม่ทำให้ระบบต่างๆ ภายในร่างกายของคุณพังอย่างแน่นอนนะครับ เรามาเริ่มจากเคล็ดลับที่ 1 กันเลยก็คือ คุณควรดื่มน้ำขิงเป็นประจำทุกเช้า เพราะว่าขิงมีสรรพคุณช่วยให้ระบบเผาผลาญในร่างกายทำงานได้อย่างดีขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการช่วยลดไขมันภายในร่างกายได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีมากขึ้นได้อีกด้วย ดังนั้นการดื่มน้ำขิงจึงสามารถช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และผมก็มีสูตรเด็ดในการทำน้ำขิงสำหรับดื่มเพื่อลดน้ำหนักให้คุณตอนท้ายคลิปวิดีโอนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายมากๆ โดยคุณสามารถทำตามได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูสูตรเด็ดในการทำน้ำขิงเพื่อลดน้ำหนักนั้น ผมขอให้คุณไปดูเคล็ดลับการลดน้ำหนักให้ครบทุกข้อกันก่อนเลยนะครับสำหรับเคล็ดลับที่ 2 ก็คือ คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินอาหารเช้าให้ได้ ผมเชื่อว่าคุณก็รู้ว่าอาหารเช้านั้นสำคัญมากๆ แต่ถ้าหากคุณต้องการลดน้ำหนัก คุณก็ต้องเลือกกินสักหน่อย ไม่ใช่ว่านึกจะกินอะไรก็กินครับ ผมขอแนะนำว่าให้คุณกินธัญพืชสักหนึ่งถ้วย กินกับผลไม้ประเภทเบอร์รี่ และก็นมแอลมอนด์หรือว่าโยเกิร์ตก็ได้ ซึ่งจะดีกว่าที่คุณจะไปกินอาหารที่มีไขมันสูงนะครับ และก็เคล็ดลับที่ 3 ก็คือ เป็นการแนะนำสำหรับอาหารกลางวัน ให้คุณเน้นอาหารที่มีโปรตีนสูง แต่มีแคลอรี่ต่ำ ผมขอยกตัวอย่างเช่น อกไก่กินกับแตงกวาและมะเขือเทศก็ได้นะครับ หรือคุณอาจจะมีการเพิ่มไข่ต้มมาอีกสัก2ฟองก็ได้ หรืออาจจะมีแครอทต้มอีกสักหน่อยก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่ผมแนะนำเช่นนี้ก็เพราะว่าอกไก่นั้นถือเป็นอาหารที่มีไขมันน้อย และก็ยังให้แคลอรี่ต่ำอีกด้วย และยังเป็นอาหารที่ย่อยง่ายอีกด้วย ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เหมาะกับการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนั่นเอง เคล็ดลับที่ 4 ก็คือคุณควรกินอาหารว่างสัก 2 มื้อต่อวัน สาเหตุก็เพราะว่าการกินอาหารว่างในระหว่างมื้อนั้น จะสามารถช่วยให้ระบบย่อยอาหารของคุณทำงานได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ยังไงก็ตามก็ไม่ใช่ว่านึกจะกินขนมอะไรก็เอามากินกันเลย คุณควรเน้นการกินผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำจะดีกว่า หรืออาจจะเป็นพวกธัญพืชอบกรอบหรืออัลมอนด์ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อคุณได้คำแนะนำเกี่ยวกับการกินอาหารเช้าอาหารกลางวัน และอาหารว่างระหว่างวันแล้ว ต่อไปสำหรับเคล็ดลับที่ 5 นี้ก็คือ คุณควรกินอาหารเย็นที่มีแคลอรี่ต่ำด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่าอาหารเย็นนั้นถือว่าเป็นมื้ออาหารที่ทำให้คุณอ้วนได้ง่ายมากๆเลย ดังนั้นคุณควรเลือกกินเฉพาะอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำด้วย ซึ่งควรต่ำกว่าทุกมื้ออาหารเลย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณควรกินอาหารเย็นก่อนเข้านอนประมาณ 4-6 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับเคล็ดลับที่ 6 ก็คือ ควรมีผักในทุกมื้ออาหาร เพราะว่าผักใบเขียวต่างๆ นั้นมีใยอาหารสูง ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี และยังช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีอีกด้วย เพราะว่าถ้าหากระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายทำงานได้ดี ก็จะช่วยให้การลดน้ำหนักได้ผลเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง ดังนั้นคุณควรกินผักให้มากๆนั่นเองนะครับ เคล็ดลับที่ 7 ก็คือ คุณควรลดอาหารรสหวานไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มต่างๆ ก็ตาม ทั้งน้ำอัดลม ชาไข่มุก หรือแม้กระทั่งพวกน้ำชาหรือกาแฟที่ใส่น้ำตาล รวมไปถึงขนมหรือว่าของหวานต่างๆ ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อร่างกายได้รับน้ำตาลแล้ว สุดท้ายก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมันและสะสมอยู่ตามร่างกาย ดังนั้นของหวานจึงเป็นสาเหตุทำให้อ้วนได้นั่นเองนะครับสำหรับเคล็ดลับที่ 8 ก็คือ คุณควรลดอาหารรสเค็ม ไม่ว่าจะเป็นเกลือหรือน้ำปลาหรือเครื่องปรุงต่างๆ ก็ตาม คือถ้าคุณกินเค็มเกินไปจะทำให้คุณตัวบวมได้ง่าย ๆ มากเลย ดังนั้นการปรุงหรือทำอาหารคุณควรลดความเค็มให้น้อยลงจะดีกว่า เคล็ดลับที่ 9 ก็คือ คุณควรกระโดดเชือกวันละ 20 นาทีทุกวัน ซึ่งการกระโดดเชือกนั้นถือว่าเป็นการออกกำลังกายสำหรับลดน้ำหนักได้ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณกระโดดเชือกเพียง 15 นาทีจะเทียบเท่ากับการวิ่งออกกำลังกายนานถึง 30 นาทีเลยนะครับ ดังนั้นผมจึงขอแนะนำให้คุณกระโดดเชือกทุกวันวันละ 2 ครั้ง ครั้งละ 10 นาที ก็เพียงพอแล้ว นอกจากการกระโดดเชือกแล้ว การออกกำลังกายแบบอื่นๆ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ เพราะเคล็ดลับที่ 10 ก็คือการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอวันละ 20 นาที ซึ่งสามารถช่วยเผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดี โดยการออกกำลังกายแบบนี้จะช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้อย่างดียิ่งขึ้น ร่างกายมีการเผาผลาญพลังงานมากยิ่งขึ้น ซึ่งช่วยลดการสะสมของไขมันในส่วนต่างๆ ของร่างกายได้อย่างดีอีกด้วยนะครับ โดยการออกกำลังกายแบบนี้ก็มีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนลู่วิ่ง หรือว่าการวิ่งตามสวนสาธารณะต่างๆ ก็ได้เช่นกัน เคล็ดลับที่ 11 ก็คือ การเล่นโยคะเป็นประจำ ซึ่งการเล่นโยคะนี้ไม่เพียงแค่ทำให้คุณผ่อนคลายความปวดเมื่อยได้แค่นั้น แต่ยังช่วยให้กล้ามเนื้อกระชับมากขึ้นได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณต้นขาแขนหรือหน้าท้องก็ตาม และนอกจากนี้แล้วการเล่นโยคะนั้นสามารถช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างเป็นปกติได้อีกด้วยนะครับ และตอนนี้ก็ถึงเคล็ดลับที่ 12 ซึ่งเป็นเคล็ดลับสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้ว ซึ่งก็คือให้คุณนอนพักผ่อนให้ครบ 8 ชั่วโมง ซึ่งเป็นวิธีที่แสนจะง่ายแต่ได้ผลจริงนะครับ เพราะว่าถ้าคุณนอนพักผ่อนได้เต็มที่คือวันละ 8 ชั่วโมง จะสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและนอกจากนี้แล้ว ก็ยังสามารถช่วยควบคุมการสะสมของไขมันในร่างกายได้อีกด้วย ซึ่งจะทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำสูตรน้ำขิงเพื่อลดน้ำหนักตามที่สัญญากันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอวันนี้แล้วนะครับ ไม่ยากเลยทำเองได้ง่ายๆ ดื่มทุกวันดีทุกวันอย่างแน่นอนนะครับ เพียงแค่ให้คุณนำขิงสดนำมาหั่นเป็นแว่นให้ได้สัก 5-6 แว่น แล้วก็นำไปต้มในน้ำเดือด1ถ้วย จากนั้นให้คุณกรองเอาแต่น้ำเพื่อนำไปดื่ม เพียงแค่นี้คุณก็จะได้น้ำขิงสำหรับลดน้ำหนักได้แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการกลิ่นหอมและรสชาติดียิ่งขึ้น คุณก็อาจจะเติมน้ำมะนาวสัก1หรือ2ช้อนโต๊ะ และก็น้ำผึ้งอีก1ช้อนชา เพื่อให้ได้รสชาติที่ดียิ่งขึ้นนั่นเอง เพียงแค่คุณดื่มหลังอาหารเช้าทุกวัน ก็จะทำให้คุณสดชื่น และระบบการเผาผลาญไขมันในร่างกายก็จะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับ ถ้าหากคุณได้ประโยชน์ดีๆจากคลิปวิดีโอนี้แล้ว คุณสามารถนำไปทำตามได้เลยนะครับ รับรองว่าปลอดภัยและก็ได้ผลดีอย่างแน่นอน และผมก็ขอให้คุณติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับแห่งความสวยในครั้งต่อไป และผมขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณมีแต่รอยยิ้มนะครับ สวัสดีครับ